สวัสดีครับพบกับผมช่องเคาะบอลนะครับที่จะมาเคาะบอลประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับวันนี้ก็คัดที่น่าสนใจมา หก คู่เหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าคู่ วี พี ทั้งหมด สอง ตัวที่ผมให้ไปครับก็ทำงานทั้งหมด สอง ตัวเลยครับโดยคู่แรกครับจะเป็นแล้วเบติสพบกับเชลซีนั่นเองครับผมให้ไปทางต่อเชลซีนะครับก็จบที่เชลซีสามารถบุกเอาชนะเบติสไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ก็ทำงานไปครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปเป็นคู่ของโบโดกิมกับไวกิ้งนะครับผมให้ไปทางสูงคู่นี้ก็จบสูงปี๊ดเลยครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสี่ครับคู่นี้ก็ทำงานกันไปเหมือนกันครับส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับคู่แรกโคเปนเฮเก้นพบกับซิลเคบอร์ครับคู่ที่สองบอมมาปอชคาน่าพบกับเยอร์การ์เด้นคู่ที่สาม เอส เค บานพบกับโมคู่ที่สี่รอยัลอันเวิร์พบกับชาร์ลลัวคู่ที่ห้าเคโมเนนเซ่พบกับสเปเซียและคู่ที่หกครับลาสลินพบกับลาปิดเวนนานั่นเองครับและก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราในวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างโคเปนเฮเก้นกับซิลเคบอร์ครับเป็นศึกเดนมาร์กครับรอบชิงชนะเลิศครับเตะกันเวลาสี่ทุ่มราคาแรกเปิดมาให้โคเปนเฮเก้นต่อหนึ่งลูกผลงานในลีกของทางฝั่งโคเปนเฮเก้นนะครับอันดับสองรองจ่าฝูงครับแข่งไป ยี่สิบสอง นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ สาม ยิงได้ สามสิบแปด เสีย ยี่สิบสี่ มีอยู่ สี่สิบเอ็ด แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนซิลเคบอร์ครับอยู่อันดับเจ็ดของตารางแข่งไป ยี่สิบสอง นัดชนะ แปด เสมอ เก้า แพ้ ห้า ยิงได้ สามสิบแปด ครับเสีย ยี่สิบเก้า มีอยู่ สามสิบสาม แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Head to Head ห้านัดหลังสุดนะครับเป็นโคเปนเฮเกนชนะได้ สาม ครั้งเสมอกันไป สอง ครั้งครับครั้งล่าสุดเป็นซิลเคบอกเปิดบ้านโดนโคเปนเฮเกนถล่มไป ศูนย์ต่อสาม ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของโคเปนเฮเกนครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่งครับนัดล่าสุดชนะนอร์เจแลนด์ครับ สามศูนย์ ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็น สี่ นัดที่ชนะครับทางฝั่งของซิลเคบอกครับชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่งครับนัดล่าสุดไปแพ้วีบอกครับหนึ่งต่อสอง ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็น สาม นัดที่ชนะเหมือนกันครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้โคเปนเฮเกนครับฟอร์มโดยรวมถือว่ายอดเยี่ยมครับหลังจากชนะ เจ็ดถึงแปด เกมที่ผ่านมาทุกรายการครับแถมรักษา clean sheet มา ห้า นัดรวดด้วยครับเรียกได้ว่าแรงดีไม่มีตกครับที่สำคัญพวกเขาฟาดชัยในบอลถ้วยต่อเนื่องมา เจ็ด แมตช์ครับส่วนซิลเคบอกครับเพิ่งจะสะดุดแพ้วีบอกคาบ้านไปทำให้โมเมนตัมและความมั่นใจก็แกว่งไปเหมือนกันครับอีกทั้งภาพรวมในรายการนี้ก็ไม่เนียบครับโดยมีหลุดเสมอไป สองจากสามหนล่าสุดด้วยเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมไล่โคเปนเฮเกนชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับให้อยู่ต่อโคเปนเฮเกนที่ หนึ่ง ลูก คู่ที่สองครับมาในลีกสวีเดนออสเวนคานกันบ้างครับเป็นการพบกันระหว่างบอมมาปอชคาน่ากับเยอร์การ์เด้นครับเตะกันเวลา ห้า ทุ่มราคาเปิดไม้ทั้งคู่เสมอกันครับผลงานในลีกของทางฝั่งบอมมาปอชคาน่านะครับอยู่อันดับ สิบสอง ของตารางแข่งไป สิบ นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หก ครับยิงได้ สิบสอง เสีย สิบห้า มีอยู่ สิบ แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเยอร์การ์เด้นครับอยู่อันดับ สิบเอ็ด ของตารางแข่งไป สิบ นัดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ ครับยิงได้ เจ็ด เสีย สิบสาม มี สิบสอง แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดของคู่นี้นะครับเยอร์การ์เด้นชนะสามครั้งบอมบาปอชคาน่าชนะสองครั้งครับและเป็นครั้งล่าสุดครับที่บอมบาปอชคาน่าชนะเยอร์การ์เด้นได้ครับสองประตูต่อหนึ่งฟอร์มห้านัดหลังสุดของบอมบาปอชคาน่าครับชนะแค่หนึ่งครับแพ้ไปถึงสี่นัดล่าสุดไปแพ้ เอ ไอ เค โซนาครับศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนเยอร์การ์เด้นครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดไปเสมอกับฮักเคนหนึ่งหนึ่งครับส่วนนัดที่ทำกันได้จะเป็นนัดที่ชนะโกเทนเบิร์กนัดเดียวเลยครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันของสองทีมที่มีผลงานย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ครับเจ้าถิ่นบอมมาปอตคาน่าครับฟอร์มเกมเย่าสี่นัดแรกก็คว้าชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นขณะที่ทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นครับผลงานนอกบ้านสี่เกมแรกพวกเขาคว้าชัยไปได้สองนัดครับและผมมองว่าฝั่งทีมเยือนครับดีกว่าครับเนื่องจากเยอร์การ์เด้นมีผลงานที่ดีกว่าและผลการเจอกันเยอร์การ์เด้นก็มีสถิติที่เหนือกว่าด้วยครับเกมนี้น่าจะมีทีเด็ดบุกเบียดเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เยอร์การ์เด้นชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับให้อยู่เยอร์การ์เด้นที่เลทเสมอ คู่ที่สามนะครับเป็นการพบกันระหว่างบานกับโมครับในลีกนอร์เวย์ครับเตะกันเวลาห้าทุ่มราคาแรกเปิดให้บานต่อ ศูนย์จุดห้า ครับผลงานในลีกของทางฝั่งบานก่อนนะครับอยู่อันดับสองรองจ่าฝูงครับแข่งไปเก้านัดชนะหกเสมอสองแพ้หนึ่งครับยิงได้สิบแปดเสียสิบสองมีอยู่ยี่สิบแต้มค่า win rate อยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนโมครับอยู่อันดับสิบสองของตารางแข่งไปแปดนัดชนะสองเสมอสองแพ้สี่ครับยิงได้แปดเสียสิบเอ็ดมีอยู่แค่แปดแต้มครับค่า win rate อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น Head to Head ห้านัดหลังสุดของคู่นี้นะครับเป็นบานชนะได้แค่หนึ่งครั้งครับแต่ว่าโมชนะไปถึงสี่นัดล่าสุดเป็นโมเปิดบ้านชนะบานไปสองต่อหนึ่งครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของบรานนะครับชนะสองเสมอสามครับนัดล่าสุดชนะเฮาเกซุนครับ สองศูนย์ ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นสองนัดที่ชนะนี่เลยครับทางฝั่งของโมครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดไปแพ้ฮัมคัมครับหนึ่งต่อสองส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นสองนัดที่ชนะครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้เจ้าถิ่นบานครับผลงานในบ้านห้าเกมแรกในฤดูกาลนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครครับแมตช์นี้เตรียมรับมือการมาเยือนของโมครับที่ผลงานนอกบ้านสี่เกมแรกคว้าชัยไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นและผมมองว่าบานครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับและผลงานในรังพวกเขาก็ถือว่าแข็งแกร่งมากเกมรุกก็เฉียบคมมีกองหน้าหมุนเวียนกันยิงหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นเฮกเกโบหรือซันเดย์ครับแต่ก็ยังมีคนที่เกมนี้ต้องเช็คฟิตอย่างนิโคลัสคาสโตครับที่อันตรายพอๆกันและอาจเป็นสำรองที่เด็ดในเกมนี้ได้ครับแมตช์นี้เลยมั่นใจว่าพวกเขาจะเปิดบ้านอัดทีมเยือนได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้บานชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับให้อยู่ต่อบานที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่สี่ของเราในวันนี้นะครับมาในศึกของเบลเยียมคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพลย์ออฟครับเป็นการพบกันระหว่างรอยัลอันเวิร์บกับสปอร์ติ้งชาร์ลัวครับเตะกันเวลาห้าทุ่มครึ่งราคาแรกเปิดให้อันเวิร์บต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับมาดูฟอร์มในลีกของทางฝั่งอันเวิร์บกันบ้างครับอยู่อันดับห้าของตารางแข่งไปสามสิบนัดชนะสิบสองเสมอสิบแพ้แปดครับยิงได้สี่สิบเจ็ดเสียสามสิบสองมีอยู่สี่สิบหกแต้มค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนชาเลลัวครับอยู่อันดับสิบของตารางแข่งไปสามสิบนัดชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้สิบสามยิงได้สามสิบหกเสียสามสิบหกครับมีอยู่สามสิบเจ็ดแต้มค่า win rate อยู่ที่ สามสิบ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดของคู่นี้นะครับเป็นอันเวิร์บชนะไปสามครั้งแล้วครับแล้วก็ชาเลรัวชนะสองครั้งโดยครั้งล่าสุดเป็นรอยัลอันเวิร์บครับเปิดบ้านแพ้ชาเลรัวไปหนึ่งต่อสามฟอร์มห้านัดหลังสุดของอันเวิร์บครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนัดล่าสุดไปแพ้เอ้ยไปเสมอกับขับบูธครับหนึ่งต่อหนึ่งส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่เสมอกับขับบูธครับและก็อีกสองนัดก็ไปชนะเกนกับเกงครับทางฝั่งของชาเลรัวครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดไปชนะ โอ เอส ลูเว่นครับสองต่อหนึ่งส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นห้านัดล่าสุดที่ลงเตะเลยครับแจ่มสุดๆก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้อันเวิร์บครับกับผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีครับเมื่อเก็บชัยได้แค่หนเดียวตลอดสี่นัดล่าสุดครับและเก็บไปแค่หนึ่งคะแนนจากสองเกมหลังด้วยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดบุกเสมอรองจ่าฝูงอย่างคลับบรูซครับก็คงเรียกความมั่นใจกลับมาได้ครับแต่ที่น่าห่วงก็คือฟอร์มในบ้านครับซึ่งออกทะเลครับเพราะว่าแพ้ไปถึงห้าในหกแมตช์ล่าสุด ส่วน Sporting Charleroi นะครับเข้าฝักต่อเนื่องกับสถิติชนะถึงสี่จากห้านัดที่ผ่านมาบ่งบอกว่าพลาดท่านอกหลังแค่สองตลอดทิปสิบหลังเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งดีกว่าครับให้อยู่รอง Sporting Charleroi ที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่ห้าของเราในวันนี้นะครับมาในศึกซีรีส์บีกันบ้างครับเป็นการพบกันระหว่างเคโมเนนเซ่กับสเปเซียครับเตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่งราคาแรกเปิดมาให้เคโมเนนเซ่ต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับผลงานในลีกของทางฝั่งเคโมเนนเซ่ครับอยู่อันดับสี่ของตารางแข่งไปสามสิบแปดนัดชนะสิบหกเสมอสิบสามแพ้เก้าครับยิงได้หกสิบสองเสียสี่สิบสี่มีหกสิบเอ็ดแต้มค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนสเปเซียครับอยู่อันดับสามของตารางแข่งไปสามสิบแปดนัดชนะสิบเจ็ดเสมอสิบห้าครับแพ้หกยิงได้ห้าสิบเก้าเสียสามสิบสามมีหกสิบหกแต้มค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Head to Head ห้านัดหลังสุดของคู่นี้นะครับเป็นเคโมเนนเซ่ชนะไปสี่ครั้งและก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งครับโดยครั้งล่าสุดเป็นสเปเซียเปิดบ้านแพ้เคโมเนนเซ่ไปสองต่อสามฟอร์มห้านัดหลังสุดของเคโมเนนเซ่ครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดไปชนะยูเวสตาเบียครับ สามศูนย์ ส่วนนัดที่ทำเงินได้จะเป็นสองนัดที่ชนะครับส่วนทางฝั่งของสเปเซียครับชนะสามแพ้สองครับแต่ว่าชนะสามนัดรวดล่าสุดเลยครับโดยไปชนะคาตันซาโลมาครับสองต่อหนึ่งแล้วก็สามนัดนี้สามารถทำเงินได้ด้วยครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ศึกเพย์ออฟซีรีส์บีครับมาถึงนัดชิงชนะเลิศในเลกแรกครับ เคโมเนเซ่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสเปเซียครับเป็นเกมที่น่าจะสู้กันเข้มข้นครับก่อนไปสู้กันต่อเลกสองที่สเปเซียน่าจะเป็นเกมที่สู้กันอย่างสนุกสูสีครับเคโมเนเซ่ในบ้านมีฟอร์มที่ดีครับอย่างไรก็ตามสเปเซียก็มาดีเช่นกันที่เก้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้แค่สองนัดครับเพราะฉะนั้นครับนัดนี้น่าจะยันเสมอได้เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เคโมเนเซ่เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่รองสเปเซียที่ ศูนย์จุดสองห้า และมาถึงคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นบุนเดสลีกาออสเตรเลียนะครับรอบชิงชนะเลิศรอบเพย์ออฟครับเป็นการพบกันระหว่างลาซินกับลาปิดเวียนนาครับเตะกันเวลาสี่ทุ่มราคาแรกเปิดให้ลาซินต่อ ศูนย์จุด จุดสองห้า ผลงานในลีกของทางฝั่งลาสซินก่อนนะครับอยู่อันดับเจ็ดของตารางแข่งไป ยี่สิบสอง นัดชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ เก้า ครับยิงได้ สามสิบสอง เสีย สามสิบสาม มีอยู่ สามสิบเอ็ด แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ สี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนราปิดเวียนนาครับอยู่อันดับห้าของตารางแข่งไป ยี่สิบสอง นัดครับชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ หก ครับยิงได้ สามสิบสอง เสีย ยี่สิบสี่ มีอยู่ สามสิบสี่ แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ สี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยครับ head to head ห้านัดหลังสุดของคู่นี้นะครับหนักไปทางเสมอกันถึง สาม ครั้งครับแล้วก็ลาซินครับชนะไป สอง ครั้ง โดยครั้งล่าสุดลาซินครับเปิดบ้านเอาชนะราปิดเวียนาได้ครับสองประตูต่อหนึ่ง ฟอร์มห้านัดหลังสุดของลาซินนะครับชนะ สอง ครับแพ้ หนึ่ง เสมอ สอง นัดล่าสุดชนะฮาร์ดเบิร์กครับ สองศูนย์ ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็น สอง นัดที่ชนะครับทางฝั่งของราปิดเวียนาครับชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่งครับนัดล่าสุดไปแพ้ซอบัวครับสองต่อสี่ ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็น สอง นัดที่ชนะครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ฝั่งราปิดเวียนนานะครับฟอร์มการเล่นขึ้นขึ้นลงลงจนต้องเปลี่ยนกุนซือครับที่ปัจจุบันสเตฟานคูโลวิชนะครับทำหน้าที่เป็นกุนซือรักษาการครับผลงาน สาม เกมหลังสุดครับแม้ว่าจะชนะได้ถึงสองครั้งครับแต่ ห้า เกมก่อนหน้านั้นแพ้ไปถึง สี่ ครับขณะที่ฟอร์มเยือน สิบสาม นัดหลังสุดแพ้ไปถึง แปด ครับและชนะได้แค่ สอง ตามฟอร์มแล้วเป็นลาซินที่ดูดีกว่าครับในผลงานยอดเยี่ยมนัดนี้น่าจะเบียดชนะได้ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้ลาซินชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อลาซินที่ ศูนย์จุดสองห้า ก็จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันรบกวน add มาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนสรุปของวันนี้ครับคู่แรกโคเปนเฮเก้นพบกับซิลเคบอร์ครับให้อยู่ต่อโคเปนเฮเก้นที่หนึ่งลูกคู่ที่สองครับบอมปอตคาน่ากับเยอร์การ์เด้นให้อยู่เยอร์การ์เด้นที่เสมอศูนย์คู่ที่สามครับบานกับโมให้อยู่ต่อบานที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่สี่ครับรอยัลอันเวิร์บกับชาโลลัวให้อยู่รองชาโลลัวที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่ห้าครับเคมอนเซ่กับสเปเซียให้อยู่รองสเปเซียที่ ศูนย์จุดสองห้า และคู่สุดท้ายครับลาซินกับลาปิดเวนาให้อยู่ต่อลาซินที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับแล้วก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับวันนี้เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆกันให้ทีครับและก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านหน่อยครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ